ใช่ใช่
วันนี้เรามีทั้งหมด7บทวิเคราะห์นะ
7บทวิเคราะห์
ถ้าเป็นลูกค้าเรานี่อ่านอย่างจุใจเลยอ่ะ
ครับ ใช่
แล้วก็หุ้น MAI ของคุณอ้วนเนี่ยอันเชื่อไม่มีใครเขียนอ่ะก็
ครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นงบเดียวที่เขียน
ใช่ครับ
แล้วคุณอ้วนน่ะเลือกหุ้น7ตัวอีกนะ คือมี7บทวิเคราะห์หุ้นเด่น MAI 7 ตัว
7 ตัว
อันนี้คือจะใบ้อะไรไหมฮะ77อย่างเงี้ยหรอ
นั่นน่ะสิ
ครับ
จะออกไหมเนี่ยไม่ค่อยออกหรอกเลข 7นะฮะเอามาดูสั้นๆนิดนึงนะครับก็เป็น7หุ้น
ใช่ ครับ
MAI นะให้คุณเอ็มช่วยคัดกรองมาให้ว่ามีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจบ้างคือประเด็นที่ไปสะกิดตาเนี่ยก็คือว่าโอ้ทำไม
ครับ
MAI ปีนี้ดีจังเราเห็นหุ้นเล็กหุ้นกลางขยับขึ้นได้เด่นนะครับพอไปดู performance เนี่ย MAI year to date ลบแค่ 1% เอง
ครับ
นะครับแต่ว่า Set Index เนี่ยยังลบอยู่ประมาณสัก 13%
คือปีนี้เล่นหุ้นกลางเล็ก
นะครับ
ได้เงินคืนเร็วกว่าหลังจากผ่านโควิด
ได้เงิน ใช่ ใช่
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่แต่ก็ติดนะเรื่องสภาพคล่องนะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบดีว่าหุ้นเล็กสภาพคล่องน้อยนะครับคราวนี้เราก็ไปดูว่าเอ๊ะที่ performance ดีกว่าหุ้นใหญ่เนี่ย มันดีจนสุดทางหรือยังหรือว่ามันไปต่อได้นะครับคือผมมองว่าที่ performance ดีกว่าเนี่ยมันมาจากเรื่องสภาพคล่องเป็นหลักถ้าเกิดท่านย้อนกลับไปเนี่ยช่วงบูมของ MAI คือปี 5860 ช่วงนั้นสภาพคล่องก็ล้น
ครับ
นะครับถ้าเกิดเราพิจารณาจากปริมาณเงิน M2 เรามองว่าสถานการณ์มันใกล้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสภาพคล่องจะเป็นตัวขับเคลื่อนหุ้นขนาดเล็กไปได้ส่วน valuation ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพของกำไรของบริษัท MAI ถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านั้นเราพิจารณาทั้งอัตรากำไรขั้นต้นอัตรากำไรสุทธิ ROE ROA นะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้ MAI เนี่ยเริ่มน่าสนใจ valuation ก็ถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับอดีตนะครับเราก็เลยมองว่าพอที่จะสู้ต่อได้สำหรับหุ้น
ครับ
MAI แต่ว่าท่านต้องคัดกรองนะครับซึ่งผมก็ให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยช่วยคัดกรองให้แล้ว
ครับ
นะครับเอาโมเมนตัมก่อนผมมอง MAI ในช่วง 12 เดือนข้างหน้าเนี่ย
ครับ
น่าจะขยับขึ้นได้ประมาณสัก 15-20% ถ้าปริมาณเงินมันไม่ได้หายไป
ครับ
นะครับยังโอบอุ้มตลาดหุ้นได้ดีอยู่แบบนี้นะครับแล้วคุณเอ็มคัดกรองหุ้นมาให้7ตัวโดยใช้ criteria 1ก็คือกำไรไตรมาส1ต้องเจ๋งนะ
ครับ
ไตรมาส1เนี่ยต้องเกิน 25% ของปีที่แล้ว
เหตุผลว่าทำไมต้องเกิน 25% ก็คือเกิน1ใน4
ครับ
เพราะว่า นั่นสะท้อนถึง downside risk ของกำไรที่จำกัดถูกไหมคือไตรมาส1มาแล้ว1ใน4 ถ้าไตรมาส2
ใช่ครับ อืม
3จะชะลอลงบ้างเนี่ยทั้งปีของปีนี้
อืม อืม
มันก็ไม่น่าจะต่ำกว่าปีที่แล้วณตอนนี้เนี่ย
ครับ
ภายใต้บรรยากาศการลงทุนที่กำไรของบริษัทส่วนใหญ่ชะลอตัว
อืม อืม
ถ้ามีบริษัทใดบริษัทหนึ่งกำไรทรงตัวหรือเติบโตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นักลงทุนโหยหานะนักลงทุนโหยหาหุ้นที่มีโกรทท่ามกลาง
ใช่ ครับ
เศรษฐกิจที่ชะลอตัว
อืม
ซึ่ง MAI หลายตัวเข้าข่าย
เข้าข่าย
ใช่ไหมคุณอ้วน
ใช่ใช่กำไรเนี่ยบางตัวเนี่ยไปแบบเกือบจะเท่าทั้งปีที่แล้วก็มีนะแค่ไตรมาส1นะอันนี้คือเกณฑ์แรกนะครับเกณฑ์ที่2ก็คือไตรมาส2ต้องสวยนะครับอาจจะต้องโตแบบ
ครับ
Q on Q หรือโต year on year ซึ่ง MAI เนี่ยส่วนใหญ่ไตรมาส2ปีแล้วเนี่ยเขาตั้งสำรองผลประโยชน์พนักงานแล้วไปฉุดกำไรเขาเยอะ
ครับ ใช่
ก็ทำให้ฐานปีแล้วเขาค่อนข้างต่ำ
ครับ
อันนี้ก็เป็นทุนเดิมที่อาจจะทำให้กำไรไตรมาส2เติบโตอันที่3ที่ผมมองก็คือว่า ปัจจัยสนับสนุนอีกอย่างหนึ่งซึ่งคนอาจจะยังคาดไม่ถึงก็คือนโยบายการคลังของภาครัฐนี่แหละค่อนข้างชัดนะครับว่าจะสนับสนุนบริษัทขนาดเล็กขนาดกลาง
ครับ
มากกว่าบริษัทขนาดใหญ่เราก็ไปดูว่าบริษัทไหนที่ล้อกับนโยบายของภาครัฐเนี่ยก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับคัดมาแล้วได้7ตัวตามหน้าจอเลย
มีอะไรบ้างคะคุณอ้วน7ตัว
ฮะ7ตัวเนี่ยก็จะมีตัวของ STI ที่เราเคยแนะนำ
อืม
นะครับเราลองประเมินมูลค่าเบื้องต้นเนี่ย ประมาณสัก 10-11 บาทนะครับ
ครับ
ประเมินมูลค่าเบื้องต้น 10-11 บาทสำหรับ STI นะครับตัว Stonehenge นะฮะตัวที่2คือ TACC อันนี้เป็นหุ้นเด่น mai ที่เป็น top pick ของคุณเอ็มอยู่แล้ว
ครับ
นะครับราคาขึ้นมาแล้วก็จริงแต่ว่า valuation ยังไม่แพงแล้วก็โมเมนตัมกำไรยังไปได้สวยนะครับตัวที่3คือ ARMA เราก็เคยแนะนำตัวที่4 JKN นะครับเป็นต้องบอกว่าเป็น top pick กลุ่มมีเดียของพี่โจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่กำไรไตรมาส2เขาดีเขาได้ประโยชน์จากเรื่องของ
ครับ
work from home
ครับ
นะครับแล้วครึ่งปีหลังเนี่ยเขาก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในเซ็ตด้วยนะครับ ตัวที่5นะครับก็คือตัวของ Arrow ตัวที่6 2S ผมพูดควบคู่กันเพราะว่า อันนี้เป็นหุ้นเหล็กทั้งคู่แล้วเราเห็นหุ้นเหล็กในเซ็ตเนี่ยขึ้นแรงตามทิศทางราคาเหล็กแล้วหุ้นพวกนี้บทจะมาก็จะมาตามราคาเหล็กเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นหุ้นที่เป็นในเชิงกลยุทธ์นะฮะเราก็ไม่ได้cover เป็นจิตจลักษณะนะสำหรับอันนี้ก็เล่นตามโมเมนตัมของราคาเหล็กไปและสุดท้ายก็คือตัวของซีลีที่ทำตัวสติกเกอร์และตัวกาวนะครับก็มองว่ากำไรครึ่งปีหลังน่าจะสดใสเพราะว่าการใช้สติกเกอร์แปะบรรจุภัณฑ์อะไรพวกนี้ก็เยอะขึ้นนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดของหุ้นทั้ง7ตัวนะที่เราคาดว่า น่าจะเด่นสำหรับ mai แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าสภาพคล่องไม่เยอะ ท่านเนี่ยต้องพิจารณาเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคประกอบแล้วก็รอจังหวะนิดหนึ่ง
ใช่คือหุ้น MAI เนี่ยจะใส่เงิน
นะครับ ครับ
ได้เล็กน้อย
ได้เล็กน้อยครับ
แต่ลุ้น upside
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามราคาหุ้นเนี่ย year to date มัน outperform มาก
ครับ
อาจจะรอพักหน่อย
ครับ
ซึ่งใน7ตัวที่คุณอ้วนเลือกมาเนี่ยตัวที่เราคิดว่า สภาพคล่องดี
สภาพคล่องดีสู้ได้เลยครับ
ปัจจัยพื้นฐานดี มี story ที่เป็น upside
อืม อืม
คือ TACC
ใช่
ยังเลือก TACC อยู่
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นงบไตรมาส2ที่จะโต year on year
ครับ
Q on Q ก็คือไม่
อืม
drop อะ
อืม
ทรงๆหรือโตนิดหน่อย
ครับ
ไตรมาส 3 4 น่าจะดีขึ้นแล้วก็มีเรื่องราวอีกหลายๆเรื่องที่รออยู่
ใช่ ส่งน้ำ Delivery อะไรพวกนี้นะ
ส่งน้ำเดลิเวอรี่ที่วันมาเล่าไปละที่
ครับผม
ครับ
ครับ
เราคำนวณยังไงนะกี่สาขาแล้วลืมไปละ 30,000 7,000 ล้านออคาเฟ่คูณ 30วันหนึ่งได้
7,000 สาขาขายได้30 แก้ว อ่า
210,000 ใช่ไหม
อ่า อ่า
ก็คิดเป็นรายได้สัก 6% ของ TACC
ใช่ใช่
ที่จะ add up ขึ้นมาประมาณนี้
ครับ ประมาณนั้น
เห็นคุณอ้วนพูดถึงหุ้น7ตัวแล้ววันนี้ทำไมมัน
ครับผม มีอีก7เหรอ
รายล้อมไปด้วยเลข7นะ
ครับพี่อัน
สัตว์ลุงก็ยังมี7 4นะคุณกอง
ใช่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 
ใช่
อันก็เลยมาอัปเดตนิดนึงหุ้น Seven Wonder
ครับ
อืม
อ่า
ของเรา
ครับ
ครับผม
ประจำไตรมาส 3ล่าสุดนะถ้าซื้อตามเราแบบกระจายเงิน
ครับ อืม
เท่ากัน
ครับ
ซึ่งเป็นการลงทุนแบบการจัดพอร์ต
อืม
ครับผม
นะฮะก็ Q2 date ในไตรมาส3เนี่ยตอนนี้บวกอยู่
ครับ
โอ
อืม้
5.1% ตลาดนี่บวกอยู่ 3.2% ก็ชนะตลาดเกือบ
ครับ ชนะ
ชนะตลาดอยู่
2% นะ
ครับ
ครับผม
ก็7ตัวเนี่ยก็จะมี อะไรบ้าง
อืม
ท่านคงรู้อยู่แล้วถ้าเป็นลูกค้าเรา
ครับ
ใช่
แต่เดี๋ยวเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งละกันนะจากคนที่ไม่เป็นลูกค้า
ครับ
อืม
ก็จะมีมิ้น
อืม
มีซูเปอร์
ครับ
อืม
มีอินทัชนะปตท
ครับ
GC
ครับ
ปตท CPF แล้วก็ SCB
อืม
ก็ถือว่าคือต้องเรียนว่าโชคดีเหมือนกันที่เลือก
อืม
SCB
อืมอืม
ครับ
เพราะก่อนหน้าเคยมีคนแฟนคลับถามว่าทำไมไม่เลือก BBL
อืม
อันบอกว่าอันรู้สึกว่า SCB โมเมนตัมกำไรมันน่าจะดีกว่า
อืม
ครับ
แล้วมันเป็นหุ้นที่ขยับขึ้นลงได้ดีกว่า
ครับ
ก็เลยเลือก SCB
ครับ
อืมแต่ผมว่าพี่โชคดีกว่านะที่มีตัวมิ้นเข้ามาเนี่ยฮะ
มีมินด้วย
ครับ
เออ
ใช่ซึ่งจริงๆ return ที่ 5.2 เนี่ยจริงๆมากกว่านั้นนะเพราะว่ามินเนี่ยเราต้องไป
ครับ ครับ อืม
adjust เรื่องของเพิ่มทุนด้วย
อืม
อ่า
ครับ
นะ
อันนี้ยังไม่ได้อาจารย์
ยังไม่ได้ adjust
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ อัปเดตละกันเห็นพี่เฉลิมชัยเคยทักเข้ามาว่าอยากจะให้อัปเดตเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
อืม
ก็วันนี้เมื่อเช้าเห็น มัน รายล้อมไปด้วยเลข7
อืม
ครับ
ก็เลยเอาหุ้นSeven Wonder มาเล่าให้ฟังด้วย
อืม นี่ก็ผ่านมาร่วมๆประมาณเดือนหนึ่งนะหลังจากที่เราออกบทวิเคราะห์ไปครับ
อ่าตอบ เออ ใช่ใช่ใช่ ครับผม